วันนี้พี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีซึ่งทำง่ายภายใน 10 นาทีค่ะ และของฟรีชิ้นนี้นะคะ ยังอยู่ในอีเวนต์นินจาเต่าอยู่นั่นเองนะคะน้องๆและของฟรีชิ้นนี้แจกเพียงแค่ 10,000 ชิ้นนะคะ เป็นนินจาเต่ากินพิซซ่านะคะ ตัวสีแดงนั่นเองนะคะน้องๆจะอยู่บนหัวของเรานะคะสำหรับมือใหม่ก็ทำง่ายเหมือนกันเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันนะว่าทำยังไงบ้าง และตอนนี้ของก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ และเมื่อน้องๆเข้ามาเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับแบบนี้นะคะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ของฟรี UGC เยอะมากๆเลยที่พี่แป้งชมพาน้องๆมาทำนั่นเองกดที่อีเวนต์ได้เลยค่ะ quest แรกคือน้องๆเนี่ยจะต้องไปคุยกับเขานะในถ้ำหนึ่งครั้งจากนั้นน้องๆจะต้องตี monster ทั้งหมด 100 ตัวแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็ตีบอสทั้งหมด 5 ตัวก็ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าอยู่ตรงไหนจากจุดเริ่มต้นให้น้องๆเดินมาทางด้านซ้ายมือจะมีถ้ำแบบนี้เดินเข้าไปในถ้ำหรือในท่อตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปคุยกับนินจาเต่านะคะโดยการกด E นั่นเองก็จะเสร็จแล้วค่ะ quest แรกคือการคุยพูดคุยในถ้ำนั่นเองนะคะ จากนั้นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยเดินเข้ามานะคะ ด้านขวามือจะมีห้องแล้วตรงไปเรื่อยๆ จะมีประตูสีม่วงเข้าไปตีบอสได้เลยค่ะ และเรานะคะจะต้องตีบอสทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ ใครที่เคยเล่นแบบนี้แล้วก็น่าจะรู้ค่ะว่าวิธีการตีมันทำยังไง ส่วนใครที่ไม่มีอาวุธเลยแนะนำตีข้างนอกให้มีอาวุธก่อนซื้อไข่นะคะ ฟาร์มอาวุธสักนิดก่อนแล้วค่อยมาตีก็ได้ค่ะหรือน้องสามารถกด auto fight ตีได้เลยนะคะ พอตีเสร็จแล้วก็กดออกมาก่อนนะคะน้องๆแล้วก็เข้าไปตีใหม่แบบนี้เป็นจำนวน 5 ครั้งนะคะ ก็คือตีวนตีวนแบบนี้ไป 5 ครั้งคือการตีบอสตาม quest ที่ 3 ของเขานั่นเอง และต่อไปนะคะพอเราตีบอสเสร็จแล้ว quest ที่ 2 คือให้น้องๆเนี่ยมาตี monster ที่เป็นหุ่นยนต์ที่อยู่ข้างนอกตรงนี้นะคะ ข้างนอกเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัว และข้างในถ้ำหรือข้างในท่อเนี่ยจะมีอีก 3 ตัวนะคะ มันเกิดเร็วค่ะน้องๆไม่ต้องห่วงค่ะ ตีแป๊บหนึ่งมันก็เกิดแล้วนะก็ตีวนไปแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 100 ตัวเพียงแค่นี้นะคะ น้องๆก็จะเสร็จ quest ที่ 2 แล้ว quest ที่ 1 คุยในถ้ำ quest ที่ 2 ตี monster 100 ตัว quest ที่ 3 ตีบอส 5 ตัวพอน้องๆตีหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะขึ้นเคปุ่มสีเขียวด้านล่างให้น้องๆแบบนี้น้องๆก็ทำการกดปั๊บน้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยใครนะคะที่ได้ของฟรีชิ้นนี้จากการดูช่องพี่แป้งชมแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะคะ ว่าได้ของฟรีชิ้นนี้แล้ว